สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิง SIRINTRA A. หาญ ครู โรงเรียนวัดโพธิ์ผักไห่เวชภัณฑ์อนุสรณ์ ขออนุญาตนำเสนอ นวัตกรรมการเรียนรู้ ชื่อชุดกิจกรรมว่า กระบวนการเกมมิฟิเคชันในระบบคลังข้อสอบการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ออนไลน์ โดยที่มาที่จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้นี้ขึ้น จากการเก็บข้อมูลคะแนน โอเน็ต ที่ผ่านมา และตัวชี้วัดที่ทางเขตพื้นที่การศึกษาเร่งให้พัฒนา รวมถึงการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ผู้เรียนยังขาดทักษะการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ โดยดิฉันเลือกที่จะพัฒนาตัวชี้วัดที่ทางเขตพื้นที่การศึกษาเร่งให้พัฒนา คือในเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สารและสมบัติของสาร และพลังงาน ดิฉันจึงพัฒนาคลังข้อสอบการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ออนไลน์ขึ้น ผนวกกับกระบวนการเกมและรางวัล เพื่อเพิ่มความสนใจของผู้เรียน เพื่อฝึกผู้เรียนให้มีการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น กิจกรรมกระบวนการเกมมิฟิเคชั่นร่วมกับระบบคลังข้อสอบการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ออนไลน์ เป็นกิจกรรมเสริมการเรียนรู้เรื่องการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ไม่มีผลต่อคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นในคาบซ่อมเสริม ไม่ได้กระทบในเวลาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ปกติ โดยกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น แปด สัปดาห์ ในสัปดาห์ที่หนึ่ง จะอธิบายแนวทางของกิจกรรมการเรียนรู้ว่านักเรียนควรรู้จักระบบที่จะเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์ หรือว่ากิจกรรมตัวเกมแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่สอง ทดสอบทักษะการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เรื่องสิ่งมีชีวิตสารและสมบัติของสารและพลังงาน ทดสอบด้วยระบบ Moodle เสร็จแล้วชี้แจงการทำแบบฝึกหน่วยที่หนึ่ง ว่านักเรียนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาตลอดเวลาไม่จำกัดจำนวนครั้ง เพื่อสะสมความรู้ในการนำความรู้นั้นไปใช้ในการแข่งขันเกมในสุดสัปดาห์เพื่อชิงรางวัล ในสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่หก ให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบออนไลน์ในแต่ละหน่วย และนัดหมายทำการแข่งขันเกม เพื่อเก็บคะแนนสะสมเป็นรางวัล ในสัปดาห์ที่เจ็ดจะให้นักเรียนทดสอบหลังเรียน ว่ามีพัฒนาการเรื่องทักษะการคิดเชิงวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นหรือไม่ และในสัปดาห์ที่แปดจะเป็นการมอบรางวัลของคะแนนรวมขึ้น และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการทำกิจกรรมทั้งแปดสัปดาห์ค่ะดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ